สวัสดีครับพี่น้องครอบครัวซันดาฟาร์มและพี่น้องคนเลี้ยง วัวควายเลี้ยงสัตว์ทุกท่านครับ ห่างหายกันไปนานพี่น้องครับต้องขอโทษต้องขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ด้วยนะครับ เนื่องจาก มีภารกิจติดภารกิจลูกศิษย์นะครับลูกศิษย์ เขามารวมตัวกันนะครับมารวมตัวเพื่อ ส่งท้ายปีเก่านะมาเยี่ยมเยียนอาจารย์ด้วยนะครับแล้วก็มา เสริมทักษะนะครับเสริมทักษะในการ ฝึกฝนเรื่องการรักษาทรัพย์ของตนเอง นะก็เลยติดภารกิจแค่สามวัน ไม่ได้ไลฟ์สดแล้วก็ไม่ได้แจ้งให้พี่น้องทราบด้วยนะครับต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะก็วันนี้ ค่ำคืนนี้ก็จะมีไลฟ์สดเหมือนเดิมแต่เช้าวันนี้ เนื่องด้วย มีเรื่องที่จะ เป็นความรู้ข้างคอกนะครับไม่ใช่เรื่องอะไรมากมายครับเป็นความรู้ข้างคอกที่จะนำมา พูดคุยนะครับนำมาบอกเล่าให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ได้รับทราบเกี่ยวกับเรื่องการดูแลสุขภาพแม่แม่แม่วัวแม่ควายสาวที่คลอดมาแล้ว พี่น้องบางคนบางท่านกังวลเรื่องจะน้ำนมไม่มีไม่มีน้ำนมให้ลูกกินซึ่งมันเป็นปัญหาใหญ่เป็นเรื่องสำคัญที่ ที่พี่น้องควรจะทราบเอาไว้นะครับบางคนบางท่านเป็นสุภาพสตรีฉีดยาไม่เป็นนะครับดูแลเรื่องการฉีดยาอะไรเนี่ยไม่เป็นถามมาถามมาวันนี้ ตั้งแต่เช้ามาเนี่ยสามเจ้าแล้วสามรายแล้วนะครับที่ถามมา ก็ ว่าฉีดยาไม่เป็นทำยังไงนะครับอยากเลี้ยงงัวบางเจ้าก็เลี้ยงควายอยากจะให้วัวควายมีน้ำนมให้ลูกกิน ดีๆนะครับมันก็พอมีวิธี นะครับก็ด้วยความห่วงใย ก็เลยทำให้วันเช้าวันนี้ผมเลยต้องมาทำคลิปให้พี่น้องได้รับทราบกันเรื่องเกี่ยวกับว่า ทำอย่างไรนะครับให้แม่ มีน้ำนมให้ลูกกิน นะครับหลังคลอดนะหลังคลอดพี่น้องครับ จำให้แม่นจำให้ดี พี่น้องจะฉีดยาเป็นหรือฉีดยาไม่เป็น ห้าม นั่นนี้คือความห่วงใยจากซันดาฟาร์มนะครับแต่ถ้าคนอื่นเขาบอกว่าทำได้ก็เรื่องของเขานะครับซันดาฟาร์มไม่ขอโต้แย้ง สิ่งที่ซันดาฟาร์มจะห้ามต่อไปนี้คือคลอดลูกใหม่ห้ามฉีดยาแก้อักเสบเด็ดขาดนะครับพี่น้อง ซันดาฟาร์มไม่ได้เป็นหมอซันดาฟาร์มไม่ได้ร่ำเรียนนะครับเป็นคนเลี้ยงควาย เรียนแค่มสามจบแค่มสามนะม แล้วก็ มาเลี้ยงควายตลอดชีวิตมายี่สิบกว่าปีแล้วเลี้ยงวัวเลี้ยงควายมายี่สิบกว่าปีแล้ว เกิดจากประสบการณ์นะครับไม่ขอโต้แย้งไม่ขอทะเลาะไม่ขอขัดแย้งกับใครนะครับเกี่ยวกับเรื่องยาแก้อักเสบหรือยาปฏิชีวนะหลังคลอด ถ้าไม่อยากผิดหวังเรื่องน้ำนมอย่าฉีดเด็ดขาดนะครับ ใครจะฉีดก็เรื่องของท่านนะครับวัวมึงควายมึงไม่ใช่ควายกู <laughs> นะครับซันดาฟาร์มพูดประจำนะครับอันนี้ถือว่าไม่ได้เป็นคำหยาบสำหรับซันดาฟาร์มก็ไม่รู้นะครับบอกแล้วอยากจะฉีดก็เรื่องของมึงควายมึงไม่ใช่ควายกูนะครับแต่ถ้าไม่ฉีดดีนะครับไม่ฉีดเนี่ยมีโอกาส ทำให้น้ำนมเขามาปกติโอกาสน้ำนมดีๆถ้าวัวควายน้ำนมดีๆเนี่ยฉีดยาแก้อักเสบไปบางทีเข็มเดียวรู้เรื่องเลย เข็มเดียวเจ๊งกระบงเลยครับน้ำนมหายเกลี้ยงแล้วลูกกว่าน้ำนมจะมาต้องใช้เวลาอีกเป็นเดือนๆแล้วทำยังไงอ่ะลูกก็นมไม่พอกิน เป็นยังไงครับทีนี้แกลนถ้าไม่แกลนก็เสียชีวิตตายในที่สุด อ่าเจ็บออดออดแอดแอด อย่าไปทำดีกว่านะพี่น้องอย่าไปเสี่ยงเลยครับผมขอร้องเถอะเรื่องอื่นพี่น้องไม่ต้องเชื่อผมก็ได้แต่เรื่องนี้ขอให้เชื่อเถอะครับยาแก้อักเสบ ไม่ไม่ดีครับฉีดแล้วไม่ดีแล้วไม่จำเป็นด้วยแต่ถามว่าแล้วคลอดลูกใหม่ไม่ฉีดยาแก้อักเสบแล้วทำยังไงซันดาฟาร์มใช้วิธีการล้างมดลูกอย่างเดียว ไม่เคยใช้ยาปฏิชีวนะ แม้แต่ยาบำรุงก็ไม่เคยฉีดครับ ไม่เคยฉีดด้วยนะ ยกเว้นบางกรณีเท่านั้นกรณีที่จำเป็นเท่านั้นนะครับ ส่วนอ้าวแล้วพี่น้องบอกว่าเอาแล้วถ้าไม่ฉีดยาทำยังไงถึงจะมีน้ำนม พี่น้องต้องลงทุนหน่อยครับลงทุนซื้ออาหารวัวระยะให้นมลูกโปรตีน สิบหกเปอร์เซ็นต์ ให้เขากินก่อนคลอดหนึ่งเดือนวันละสองกิโล เช้ากิโลเย็นกิโลสำหรับแม่ แม่พันธุ์เนาะอุ้มท้องแก่ใกล้คลอดหนึ่งเดือนพี่น้องเริ่มให้อาหารเขา กินได้เลยครับไม่ไม่ทำให้อ้วนหรอกโปรตีน สิบหกเปอร์เซ็นต์ มันจะไปบำรุงเรื่อง น้ำนมให้เขา อ่าอยู่ๆเราให้กินเลยมันคืออาหารครับมันยังไม่มันมามัน เป็นไปไม่ได้กินปุ๊บมันบำรุงปั๊บไม่ได้มันจะต้องเตรียมการก่อนเตรียมการล่วงหน้าให้กินเข้าไปสะสมสะสมในร่างกายให้เขา ฟื้นฟูร่างกาย ก็ประมาณเดือนหนึ่งครับกินประมาณเดือนหนึ่งก็โอเค จากประสบการณ์ที่เคยทำในวัวนะในวัวที่เมื่อก่อนผมเลี้ยงวัวเยอะๆผมก็จะทำอย่างนี้สำหรับแม่วัวตัวไหนที่มีประวัติน้ำนมไม่ดีแล้วก็ตัวที่วัวสาววัวสาวควายสาวเราไม่รู้อยู่แล้วเนาะเพราะเราไม่เคย เห็นเขามีลูกใช่ไหมครับลูกตัวแรกถ้าเรากังวลเนี่ยหนึ่งเดือนก่อนคลอดให้กินเลยครับวันละสองกิโล เสร็จแล้วหลังคลอดหลังคลอดร่างกายเริ่มต้องการเยอะใช่ไหมครับ ให้เขากินวันละสี่กิโลครับ นะหลังคลอดนะวันละสี่กิโล แล้วก็ให้กินไปเดือนแรกสี่กิโลเดือนที่สองสี่กิโลเดือนที่สามลดเหลือสองกิโลได้ครับ นะฮะเดือนที่สามที่สี่ที่ห้าลดให้กิน วันละสองกิโลได้แต่เดือนหนึ่งเดือนสองเนี่ยให้กินวันละสี่กิโลเช้าสองเย็นสองนะครับ นะเทคนิคการ ฟื้นฟูให้มีน้ำนมให้ลูกกินโดยที่ไม่ต้องฉีดยาครับ แม่บ้านทำได้นะฮะแต่เสียเงินนิดหน่อยลูกละอาหารลูกละสี่ร้อยกว่าบาทนะเดี๋ยวนี้น่าจะสี่ร้อยห้าสิบแล้วหรือไงนะครับโปรตีน สิบหกเปอร์เซ็นต์ ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับไม่ต้องคอมเมนต์มาถามว่ายี่ห้ออะไรเพราะผม ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ออกมาโฆษณาขายอาหารวัวนะครับเป็นการแนะนำกันเฉยๆว่าอาหารยี่ห้อไหนก็ได้ครับโปรวัวระยะระยะให้นมลูกโปรตีน สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะพี่น้อง โปรตีน สิบหกเปอร์เซ็นต์ ย้ำเลยครับย้ำนี่คือวิธีการไม่ต้องฉีดยานะไม่ต้องมายุ่งวุ่นวายด้วยการฉีดใช้ยาฉีดบำรุงโน่นนี่นั่น นะใช้วิธีการธรรมชาติได้เลยการให้อาหาร นะให้อาหารเสริม อ่ามันก็ไม่มันไม่ใช่ยานะครับอาหารมันไม่ใช่ยาจะไปเสริมน้ำนมจะให้มันขึ้นปูดปาดเร็วไม่ได้ต้องมีเวลาเตรียมตัวก่อนคลอดหนึ่งเดือนพอคลอดแล้วนะครับสองเดือนให้ให้เท่าก่อนให้เท่าอ่าให้ให้ให้เพิ่มปริมาณนะครับคลอดแล้วให้เพิ่มปริมาณจากก่อนคลอดให้สองกิโลต่อตัวต่อวันนะครับหลังคลอดสี่กิโลต่อตัวต่อวันเป็นเวลาสองเดือนเดือนที่สามที่สี่ที่ห้านะครับ พี่น้องให้สองโลสองโลเดือนที่หกที่เจ็ดไม่ต้องให้แล้วครับน้ำนมเริ่มใสแล้ว นะน้ำนมเริ่มใสแล้วก็ก็แล้วแต่มีทุนเยอะจะให้เยอะก็ก็ไม่ว่ากันแต่อาหารไม่ทำให้อ้วนนะอาหารวัวระยะให้นมโปรตีน สิบหกเปอร์เซ็นต์ ไม่ทำให้อ้วนครับย้ำเลยครับพี่น้องพี่น้องบางคนบอกโอ้ให้ให้ก่อนคลอดหนึ่งเดือนแล้วมันไม่อ้วนลูกจะตัวใหญ่ไม่คลอดยากเหรอมีแต่คนเขาบอกว่างดอาหารงดไม่ให้อ้วน ไม่ทำให้อ้วนครับโปรตีน สิบหกเปอร์เซ็นต์ พี่น้องสบายมากกินเดือนหนึ่งไม่สามารถจะไปกระตุ้นอะไรให้อ้วนได้แต่ อ่าเรื่อง รังนมเรื่องการผลิตน้ำนมจะดีขึ้นเป็นเท่าตัวเลย ลองดูนะครับลองดู อย่าเชื่อไม่ต้องเชื่อครับนะเชื่อผม นะเชื่อผมได้แต่เอาเยี่ยงได้แต่อย่าเอาอย่างนะลองทำดูครับอย่าอย่าไปเชื่อแบบหัวปักหัวปั๊มอย่าไปเชื่อแบบโอ้ยซันดาฟาร์มพูดต้องเชื่อนะไม่จำเป็นหรอกครับพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์บอกว่าพระพุทธองค์พูดอะไรตถาคตพูดอะไร เอ่อ ทุกคนไม่ต้องเชื่อให้เอาหลักเหตุและผลมาเชื่อนะครับเอาเหตุผลมาเชื่อเอาเหตุผลมาคำนวณมาใคร่ครวญ แล้วพี่น้องจะมีความสุขในการเลี้ยงสัตว์นะครับผมเองทุกวันนี้นะครับ ผมมีความสุขกับการเลี้ยงสัตว์ผมมีความสุขกับการเลี้ยงควาย สิบกว่าชีวิตของผมนะฮะ ผมก็อยากจะเห็นพี่น้อง ครอบครัวเราเห็นพี่น้อง เอฟ ซี เห็นพี่น้องทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ทุกวันนี้ราคามันเป็นตัวบั่นทอน ราคามันถูก วัวควายราคาถูกอย่างกับให้ฟรีมามันสร้างความทุกข์ความเศร้าหมองใจให้กับพี่น้องคนเลี้ยงสัตว์อยู่แล้ว แต่อย่าเอาเรื่องอื่นมาถามถาถมพี่น้อง เรื่องสุขภาพเรื่องน้ำนมไม่มีโน่นนี่นั่นอ่าผมอยากให้พี่น้องเลี้ยงแบบสนุกเพลิดเพลิน ไม่เป็นไรละปีหน้าก็ขายได้ ปีโน้นก็ขายได้ เพราะว่ามันกินหญ้าอ้วน แต่อย่าให้มันป่วย อย่าให้มันมีอุปสรรคขัดขวางระหว่างทาง มีอะไรก็จะนำมาบอกพี่น้อง มีอะไรก็จะนำมาพูดคุยมาเล่านะครับ ส่วน การจะเชื่อหรือไม่นั้นพี่น้องใช้เหตุและผลคำนวณเอานะครับ ผมเองผมบอกว่าผมไม่ได้ร่ำได้เรียนมานะ ออกตัวก่อนนะ ไม่ใช่มดไม่ใช่หมอนะครับ เพราะฉะนั้นผมเอาแต่ประสบการณ์ของผมมาเล่าให้ฟัง พี่น้องจะเชื่อหรือไม่เชื่อ อันนั้นเราไม่บังคับกัน เพราะว่ามันเป็นวัวมึงไม่ใช่วัวกู <laughs> นะครับ โอเคครับพี่น้องครับวันนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเย็นนี้นะครับหนึ่งทุ่มเจอกันหนึ่งทุ่มเจอกันใครมี ข้อสงสัยใครคิดถึงกันก็มาเจอกันในไลฟ์สดนะครับ พี่น้องเรามาพูดมาคุยกันวันสำหรับตอนนี้สวัสดีก่อนครับ สวัสดีครับ